แห่ขอหวยแมวตะเคียนฮือฮาเลขหลังคอเผยให้โชคหลายงวดแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลายท่านคงจำเจ้าโทนได้นะคะเจ้าโทนแมวเหมียว แมวแม่ตะเคียนให้โชคนะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะอยู่ที่ ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ชาวบ้านนักท่องเที่ยวที่มาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนนะคะ มักจะมาหาเจ้าโทนด้วยทุกครั้งนะคะเพราะว่า เจ้าโทนนี้เป็นแมวนำโชคนะคะ ว่ากันว่าเจ้าโทนอยู่แผงลอตเตอรี่ไหนแผงนั้นจะถูกนะคะจะให้หวยคนถูกนะคะ เจ้าโทนตัวนี้จะชอบนอนตามแผงลอตเตอรี่ของแม่ค้าที่ขายเป็นประจำอยู่ที่ วัด ใหม่โคกมะรุมนะคะ ยิ่งเจ้าโทนให้โชคให้ลาภกับผู้คนเยอะเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งมีการนำอาหาร ปลากระป๋องปลาทูน่ามาให้เป็นจำนวนมากนะคะพร้อม ส่องหาตัวเลขบริเวณหลังคอเจ้าโทนนะคะบางรายก็อุ้มเจ้าโทนไปแผงลอตเตอรี่เพื่อให้เจ้าโทนขึ้นไปนอนทับเพื่อเสี่ยงโชคเลยนะคะนี่เลยนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือนางสาวธนการนะคะอายุ 44 ปีนะคะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะนำปลากระป๋องทูน่านะคะมาให้เจ้าโทนนะคะจำนวนมากเลย พร้อมอุ้มเจ้าโทนไปเสี่ยงทายที่แผงลอตเตอรี่นะคะปรากฏว่าเธอได้จริงๆนะคะได้เลขนี้เลยนะคะได้เลข 908 นะคะส่วนทางด้านครอบครัว อีกครอบครัวหนึ่งที่มาจากจังหวัดนครปฐมนะคะก็ได้มาหาเจ้าโทนเช่นกันนะคะ พร้อมกับเล่นกับเจ้าโทนอย่างสนุกสนานนะคะ แต่ก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดอยู่ดีนะคะซึ่ง เขาส่องไปที่คอของเจ้าโทนนี่นะคะเขาบอกว่าเขาเห็นเลขนี้เลยนะคะ753กับ71นะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทั้งนี้นะคะการที่ผู้คนเดินทางมาที่วัดใหม่โคกมะรุมเพื่อมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนแล้วนะคะแล้วยังแวะมาทักทายกับเจ้าโทนแมวตะเคียนนี้ก็เพราะว่า เจ้าโทนเวลาขึ้นไปนอนทับลอตเตอรี่ที่แผงไหนก็จะมีคนถูกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะคะ และหากว่าเข้าไปนอนเล่น ที่ใต้รถยนต์คันไหนหมายเลขทะเบียนหรือเอาไปเสี่ยงโชคก็จะออกตลอดเช่นกันนะคะทำให้ ชื่อเสียงของเจ้าโทนนี่โด่งดังไม่แพ้แม่ตะเคียนที่วัดใหม่โคกมะลุมเลยนะคะ ดังนั้นจึงไม่แปลกนะคะ ถ้าเราเดินทางไปที่วัดใหม่โคกมะลุมแล้วเห็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเมื่อเขาเลขแม่ตะเคียนที่วัดใหม่โคกมะลุมแล้วนะคะเขาก็จะพากันมาหาเจ้าโทนกันนะคะ ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่ชินตาไปแล้วนะคะสำหรับวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ และที่สำคัญนะคะว่ากันว่านะคะถ้าเจ้าโทนนี่นะคะ ไปนอนที่แผงลอตเตอรี่แผงไหน แผงลอตเตอรี่แผงนั้นก็จะขายดิบขายดีอย่างเทน้ำเทท่าเลยนะคะ สำหรับเจ้าโทนนะคะเป็นแมวตะเคียนที่ติดมากับต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะ ที่กรรมการวัดใหม่โคกมะรุมไปอัญเชิญมาจากจังหวัดสุพรรณนะคะ ระหว่างทางได้ยินเสียงแมวร้อง จึงจอดรถเทรลเลอร์เพื่อตรวจหาเสียงแมวพบว่า พบเจ้าโทน แมวตัวนี้นะคะ ในโพรงแม่ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ เป็นแมวสีดำขนาดใหญ่นะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ด้านในโพรงนะคะจึงได้นำมาเลี้ยงและก็ทางวัดได้ตั้งชื่อว่าเจ้าโทนนะคะ โดยเจ้าโทนนี้เป็นแมวเพศผู้นะคะมีขนาดตัวใหญ่ สีดำขาวนะคะอายุประมาณ3 ปีนะคะให้โชคนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่เป็นประจำนะคะ เมื่อสมหวังดังใจแล้ว ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางนำอาหารมาให้เจ้าโทนนะคะแล้วก็ มาแก้บนแม่ย่าตะเคียนด้วยนะคะซึ่งภาพนี้เราจะเห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งเจ้าโทนนี้ก็จะชอบนอนตามแผงลอตเตอรี่ ที่เขาขายกันนะคะที่บริเวณวัดใหม่โคกมะรุมนะคะรวมทั้งชอบไปนอนตาม รถยนต์ของ คนที่มากราบไหว้ขอพรแม่ตะเคียนนะคะ เมื่อคนเหล่านี้นะคะเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็จะมีคนถูก บางรายก็ส่องหาตัวเลขบริเวณคอของเจ้าโทนก็อย่างที่ว่านี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือ เหตุผลกลใดก็ไม่ทราบได้นะคะแต่ดูแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ดูแบบมีสตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะสวัสดีค่ะ